ทุกคนจ๋าเมื่อวานเนี่ยพาเพิ่งปลูกผักไปนะเจ้าทุกคนย้ายต้นกล้ามาปลูกเนี่ย ดินเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะ มันลักษณะมันเหมือนมีอะไร ขุดดินนะ เดี๋ยวพาจะลอง หาสาเหตุดูว่าใต้ดินมีอะไรนะ คือเพิ่งปลูกไปเมื่อวานจ้ะทุกคนต้นกล้าดู แห้งเหี่ยวหมดเลยเพราะว่าโดนขุด อันนี้ก็จะเป็นต้นอะไรนะ ปูเล่นะ ปลูกพร้อมกับเพื่อนตรงนี้เลย เนี่ยกระถางอื่นไม่เป็นไรเลยนะจ๊ะทุกคนนี่กระถางอื่นไม่เป็นไรเลย กระถางนี้กระถางเดียว เดี๋ยวหาสาเหตุก่อนตัวการอยู่ตรงไหนไหนดูสิ แบบว่าดินแบบ <laughs> ทุกคน เจอตัวการแล้ว เห็นไหมทุกคนเห็นไหมนี่นี่นี่ ตัวการเห็นไหมจ๊ะเห็นไหม นี่ลายลายเห็นไหมขยับไหมเห็นไหม เห็นขยับไหมจ๊ะทุกคน นี่ดูดูดู ตัวการเลยแหละ เดี๋ยวหาอุปกรณ์ช่วย นั่นนั่นทุกคนเขาขุดลงไปแล้วเห็นไหม นี่นี่นี่ นี่เลยนี่เลยเห็นไหมตัวการ นี่นี่ตัวการอยู่ตรงนี้เลยนี่ขุดใหญ่เลยขุดใหญ่ ไม่ไหวนะโอ้ดูขุดขุดโอ้โหมาคุยโอ้โหมาคุยของฉันแบบนี้ไม่ได้นะ ขุดลงมาใหญ่เลยทุกคนไม่ยอมออกมานะ โอ้โห ไม่ไหวนะไม่ไหวนะนี่มันดินปลูกใช่นะ เอาไม่ยอมไม่ยอม <laughs> เจอแล้วตัวการทุกคนดูกระโดดออกมาเยงๆเลยอ่ะท่านเห็นไหมเนี่ยโอ้โห ดูดูดูเลยตัวการตัวการตรงนี้เลย ต้นกล้าไม่มีเหลือ แม่ อึ่งอ่างจอมซน